สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถสไตล์ผู้บริหารและขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็สบาย ต้องคันนี้เลยนะ ความพิเศษของเขานะครับก็คือมีชุดแต่งรอบคัน เป็นรถที่เป็นเจ้าของลำดับเดียวนะคันนี้ใครที่เอาไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะ
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure.
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้พบกับเราชาว ONE2AUTO นะครับ แล้วก็พบกับ Fresh ONE2AUTO นะฮะ วันนี้เรามีรถมือ 2 คุณภาพดีมารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะ ได้ติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับนะในการทำคลิปรีวิวรถมือ 2 คุณภาพดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ หรือว่าต้องการให้รีวิวรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับรับข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลที่ท่านอยากให้เรารีวิวเนี่ยไปทำรีวิวกันนะครับก่อนอื่นนะครับ ONE2AUTO นะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้นะเราเปิดทุกวันทำการเลยนะฮะตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาเลยใครที่สนใจรถมือ 2 คุณภาพดี เรามีรถมากกว่า 200 คันนะให้คุณได้เลือกนะมาที่เราได้เลย ผมนะครับอยู่ที่นี่ทุกวันนะคอยบริการคุณลูกค้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกับรถสไตล์ผู้บริหารนะที่เรียกได้ว่าทั้งสวยแล้วก็ขับในเมืองก็ได้ขับนอกเมืองก็สบายนี่เลยครับ Honda Accord Gen 10 นะอันนี้เป็นรุ่น 1.5 Turbo นะครับเป็นรุ่น EL แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 94,000 โลนะแต่ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะเจ้าของคนเดิมก็ใช้ตกอยู่ต่อปีประมาณสัก 17,000 โลถึง 18,000 โลเท่านั้นไม่เยอะนะครับนะคันนี้บอกได้เลยว่าเข้าศูนย์ทุกระยะแล้วก็มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเล่มทะเบียนนะเจ้าของมือเดียวด้วยแล้วก็เป็นลำดับแรกด้วยนะครับบอกได้เลยว่าสภาพนี้สวยแบบนี้หาได้ยากนะก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยไฟหน้าของเขานะเป็นระบบ Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะตรงนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันในเรื่องของไฟหน้ามาแบบจัดเต็มเลยนะกระจังหน้าของเขานะมีการตกแต่งด้วยสี Black Gloss แบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะเป็นแบบแนวนอนแบบแนวชั้นๆแบบนี้นะฮะ4ชั้นด้วยกันนอกจากนั้นตกแต่งด้วยสีโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ H Mark สภาพสวยแบบนี้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะใครที่กำลังมองหาเอาไว้ใช้งานอยู่คันนี้ทั้งสวยแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยฟิตช่วงล่างเกาะถนนมากๆด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็น 1.5 เทอร์โบนะและก็มีแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้าสามารถทำความประหยัดได้ถึง 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรเลยคันนี้นี่ผมบอกนิดนึงนะสามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยใครนะครับที่ชอบรถไซส์ใหญ่แต่ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยนะ Honda Accord Gen 10 คันนี้สภาพสวยแบบนี้แถมนะแถมนิดนึงมีชุดแต่งโมดูโลรอบคันด้วยนะบอกได้เลยว่าสวยมากๆจริงๆเลยนะครับ ลงมาดูที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็น Double Five Spoke 5ก้านและเป็นสี two-tone แบบนี้ด้วยลายแบบ diamond cut นะก็คือเป็นการตัดด้วยเลเซอร์นะครับตรงนี้นะสีโครเมียมและด้านในเป็นสีเทาแบบ metallic เข้มๆแบบนี้นะเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยสภาพสวยเหมือนใหม่นะซีรีส์ยางนะครับเขาเป็น 225/50 R17 ขอบ 17 นิ้วยางเป็นยี่ห้อมิชลินนะปี 2022 เปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยแล้วและยางเป็นแบบ Primacy ด้วยยางเส้นนี้นะครับทั้งนุ่มและเงียบและขับด้วยความเร็วสูงได้บอกได้เลยว่าใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ ผมอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับนี่เรียกได้ว่าเส้นสายตั้งแต่หน้ารถจนถึงไฟท้ายนะค่อนข้างเฉียบคมและดูสวยมากๆทำให้ด้านข้างเนี่ยดูเหมือนแบบว่าพลิ้วไหวตลอดเวลาแล้วก็แข็งแรงนะนอกจากนั้นนะครับกระจกมองข้างนะสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยรอบคันแบบนี้เลยสภาพนี่เรียกได้ว่าสวยพร้อมใช้งานเลยนะมือจับประตูเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับตรงนี้เลยนะระบบ Keyless Go ใครที่เอาไปใช้เนี่ยสะดวกสบายนะตรงนี้ไม่ต้องใช้รีโมทเลยเรียกได้ว่าแค่แตะสัมผัสก็สามารถที่จะปลดล็อกหรือล็อกรถก็ได้นะด้านล่างนะครับมีในส่วนของตัวชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตนะสเกิร์ตสปอยเลอร์เป็นของ Modulo ของ Honda เองนะเรียกได้ว่าสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยมูลค่าเกือบ 40,000 เลยนะถ้าใครเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเลยสวยแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของช่วงท้ายรถกันต่อเลยครับ รถคันนี้นะครับสามารถจุน้ำมันได้ 56 ลิตรนะแล้วก็สามารถเติมน้ำมันที่เป็นเกรด E85 ได้ด้วยทั้งแรงแล้วก็ประหยัดเลยนะด้านท้ายรถนะฮะมีการตกแต่งด้วยนี่เลยครับสปอยเลอร์หลังนะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ใต้กระจกตรงนี้บนหลังคาตรงนี้จะมีในส่วนของเสารับสัญญาณนะเป็นครีบปลาฉลามหรือว่า shark fin ไฟท้ายนะครับที่เป็น C-line แบบนี้เลยผสมกับไฟหลอดก็คือ LED ผสมกับไฟหลอดแล้วก็สวยนะครับเส้นสายตรงนี้นะครับรองรับกันกับตัวเส้นสายด้านข้างของตัวบอดี้รถผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆด้วยมีชุดแต่งด้านล่างที่เป็นโมดูโลด้วยนะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายขึ้นมาดูกันต่อเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเปิดท้ายขึ้นมาดูปุ๊บเนี่ยประทับใจมากๆเลยเพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะมากๆด้วยนะสามารถเก็บกระเป๋ากอล์ฟได้ถึง4ใบเลยและตรงนี้นะครับด้านล่างนะก็ยังมีในส่วนของยางอะไหล่และก็อุปกรณ์แม่แรงด้วยใครที่เอาไปใช้นะอุปกรณ์เนี่ยครบเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของฟังก์ชันและก็ออปชันภายในตัวรถกันต่อเลยครับ ผมอยู่ภายในตัวรถนะฮะเลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ 94,000 โลนะแต่ว่าถ้าเฉลี่ยตกต่อปีเจ้าของคนเดิมใช้อยู่ประมาณ 18,000 โลเท่านั้นและเจ้าของคนเดิมนะเป็นเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนด้วยนะผมบอกอย่างนี้ครับว่าคันนี้นะเป็นเจ้าของคนเดียวนะสภาพสวยแบบนี้หายากมากๆด้วยพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านเป็นหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีเทานะมี multifunction ฝั่งซ้ายแล้วก็มีระบบ Cruise Control ฝั่งขวามี Paddle Shift มาด้วยนะนอกจากนั้นนะครับมาตรวัดนะครับเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลนะเป็น full นะ full digital เลยนะขนาดใหญ่และมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมาด้วยนะด้านซ้ายนะครับเป็นในส่วนของ Rain Sensor อันนี้มีมาให้ด้วยนะครับการสตาร์ทรถของรถคันนี้นะครับเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะสามารถที่จะ กดเปิดหรือปิดได้จากปุ่มนี้เลยนะ ใช้งานง่ายมาก แอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวานะ แต่ว่าก็มีการปรับหมุนด้วย นี่การใช้งานก็ทำให้ดูไฮเทคไม่พอแต่ว่าตรงนี้นะครับ texture ในการใช้งานก็ให้ความรู้สึกดีด้วยเหมือนกันนะ ตรงนี้นะมีในส่วนของแอร์คอมเพรสเซอร์นะไล่ฝ้ากระจกมองหน้า ไล่ฝ้ากระจกมองหลัง แล้วก็ทิศของตัวลมนะ ผมบอกได้เลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างทันสมัย แต่ว่าแอบกลมกลืนนะในเรื่องของการใส่เทคโนโลยีเก่าๆเข้ามาด้วยทำให้ texture ในการใช้งานเนี่ยมันดูชัดทำให้การใช้งานเนี่ยมี texture ที่น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ และจอตรงกลางนะครับเป็นหน้าจอที่เป็น Advanced Touch Screen ขนาด 7 นิ้วนะที่มีฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์นะ FM AM วิทยุฟังได้ Bluetooth เชื่อมต่อได้ ดู Consumption ได้นะคำนวณในเรื่องของระยะทาง หรือว่าการประหยัดน้ำมัน Trip A Trip P Trip A Trip B ก็สามารถดูได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ Apple CarPlay ก็สามารถใช้ได้นะ ตรงนี้มีเข็มทิศให้ด้วย เรียกได้ว่าฟังก์ชันหน้าจอตรงนี้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะมี Memory Seat 2 ตำแหน่งมาให้ด้วยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นั่งแถว2นะฮะ ตรงนี้มีในส่วนของตัวแอร์ปรับอากาศแถวหลังมาด้วยนะ และที่สำคัญนะครับนะตรงกลางเนี่ยก็จะมีที่วางแขนหรือที่เท้าแขนด้วย สามารถที่จะเก็บได้แล้วก็มีสล็อตนะหรือว่าช่องเอาไว้วางแก้วกาแฟได้ด้วยนะ สะดวกสบายมากเลย คันนี้นะครับสิ่งที่ตอบโจทย์และถูกใจผมมากๆเลยก็คือที่นั่งแถว2เนี่ยเวลานั่งเนี่ยมันรู้สึกสบายมากจริงๆนะเดินทางไกลผมบอกได้เลยว่าไม่มีอาการเมื่อยแน่นอน เพราะว่าท่านั่งเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทางไกลมากๆด้วย แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะด้วยนะ ใครที่ต้องการรถสไตล์นี้และชอบเดินทางไกล อันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ คันนี้นะครับคือ Honda Accord Gen 10 นะครับเป็นรุ่น 1.5 EL Turbo และเป็นปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 94,000 โลเท่านั้น แต่ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะครับ เจ้าของคนเดิมนะ ใช้ตกอยู่ปีละประมาณ 18,000 โลเท่านั้น ไม่เยอะนะครับ เรียกได้ว่าใช้แบบปกติเลย แต่ที่สำคัญดูที่สภาพนะ ผมบอกได้เลยว่าสภาพนี่สวยเหมือนใหม่เหมือนออกจากโชว์รูมเลยนะครับ คันนี้นะครับตอนป้ายแดงเคยขายอยู่ที่ 1,475,000 บาท แต่วันนี้ONE2AUTO ขายราคาพิเศษครับอยู่ที่ 969,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 บาทต่อเดือนนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะ คันนี้บอกได้เลยผ่อนแค่ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะ ใครต้องการจัดไฟแนนซ์เอาบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตกับเรา 1 ชั่วโมงรู้ผล รับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 ช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรเข้ามา เรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อหาคุณ 24 ชั่วโมงเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ